อันผู้ใดสิท่องอันใดก็เตรียมไว้ เพราะว่าท่องจำคุณครูให้ไปยืนท่องอยู่หน้าห้องเด้ ข้อยก็ท่องบทนี่ล่ะ บทข้อยท่องให้หมู่เจ้าฟังอยู่นี่ล่ะ บ่ได้เอาหนังสือไปนำเด้ ยืนท่องอยู่หน้าห้องให้เขาเจ้าฟังเด้ บัดนี้เพราะว่าสอบเด้ ไปยืนท่อง ท่องจำ วิชาท่องจำ ข้อยก็เลยเอากลอนนี่ล่ะมาท่อง คันผู้ใดเรียนอยู่ ป.4 สิจำได้เนาะพี่น้อง กลอนนี่ ผู้ใดเรียนอยู่ ป.4 สิจำได้ กลอนนี่ล่ะ กลอนนั่นหอยสังข์นี่ล่ะ จำได้ ผู้ใดได้เรียน ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง มาเป็นกำลังแรงใจให้คุณนั่นพี่กี ขอบคุณหลายๆ กับอันสอบเทอมใดนอ เพิ่นให้ท่องจำอีกคือกัน ข้อยเอาอันมาทักทาย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เอาอันนั้นมา เอาอันสัตว์สวยป่างามมา สัตว์สวยป่างาม เห็นกวางย่างเยื่องชำเลืองเดิน เหมือนอย่างนางเชิญ พระแสงสำอางข้างเคียง นี่ล่ะ กลอนนี่ล่ะ อันท่องพี่น้อง ท่องอยู่ ป.4 พุ้น ท่องสัตว์สวยป่างาม แต่กี้ข้อยมักท่องจำ สมัยแต่กี้ข้อยท่องจำอาขยาน เล่มหนึ่งข้อยท่องจบเลยเด้ ข้อยมักอ่าน ข้อยมักอ่านมักท่อง อันนี้เฒ่ามาข้อยก็ได้แหน่อยู่ดอก แต่ว่าแฮ่งได้บ่เบิดสู่บทสู่ตอน ก็ได้หลายตอนอยู่พี่น้อง คันนั่งท่องข้อยก็ได้หลายตอนอยู่ เพราะว่าข้อยท่องจำ สมัยแต่กี้คุณครูให้ท่องจำเนาะ คุณครูให้ออกไปท่องอยู่หน้าห้อง บ่ฮู้สมัยผู้นี้เขาเจ้าสอนนำกันจั่งใด ข้อยก็บ่ฮู้ สมัยแต่กี้ท่องจำตั้งแต่ข้อยเรียนนั่น ภาษาอังกฤษคือกัน คุณครูก็ให้ท่องเด้ อย่างมกรา กุมภา มีนา เมษา จั่งซี้ เขาเจ้าก็ให้ท่องเป็นคำเป็นคำไปเด้พี่น้อง ให้ท่องเป็นคำเป็นคำไป JANUARY จั่งซี้ล่ะ คุณครูพาท่อง ข้อยก็ท่องนำเขาเจ้า สมัยแต่กี้ คันสมมุติว่าเดือนนั้นเดือนนี้ให้ท่องเป็นคำเป็นคำไปจั่งซี้ล่ะ เพิ่นพาท่อง สมัยคุมื้อเขาเจ้าเรียนกันจั่งใด ข้อยบ่รู้จัก สมัยตั้งแต่ข้อย ครูพาท่องจั่งซี้ล่ะ ตั้งแต่ข้อยเป็นเด็กน้อยนักเรียน สะพอคนสมัยแต่กี้ท่องจำดีดีตั๊ว เบิ่งแหน่ ข้อยก็อายุ 60 กว่าแล้วเนาะ แม่บัง ข้อยยังท่องจำเก่ง ข้อยมาเลี้ยงลูกคุณหมอ เพิ่นฟังข้อยท่องจำให้ลูกเพิ่นฟัง จนว่าเพิ่นว่า อ้าว คือนั่นแท้ ข้อยท่องแต่กี้เนาะ มันมาเลี้ยงลูกเขาตั้งแต่กี้ข้อยก็ยังจำได้หลายเติบอยู่เนาะ ข้อยมาท่องจำท่องอาขยานให้ฟัง บัดนี้ลาวก็เลยไปเอาเทปมาเปิด แล้วก็เอาหนังสือมา ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะเด็กน้อย เรียนหนังสือป่องขนาดหนักเลย ได้เป็นเจ้าเป็นนายเลยล่ะพี่น้อง เก่ง เป็นหมอ เป็นหวัดแล้ววันนี้ เห็นกวางย่างเยื้องชำเลืองเดิน ขอบคุณ 1 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ 1 ล้านดวงใจ โอ้ย เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย เป็นหวัด ขอบคุณ